อ่าสบายดีลูกค้าสบายดีลูกค้าอ่ามีรถเข้ามาใหม่เด้อลูกค้าเด้อมีรถเข้ามาใหม่มานำเสนอเด้อเป็นรถตู้ Starex เนาะลูกค้าเป็นรถตู้ Starex เนาะเก้าที่นั่งเทอร์โบเด้อลูกค้าเด้อรถตู้ Starex เก้าที่นั่งเทอร์โบสภาพนางฟ้าเลยลูกค้าจักรดีสีงามเนาะแอร์เย็นแอร์แอร์หนาวเลยเนาะตัวนี้เอามาเบิ่งสภาพอ้อมๆกันไปก่อนเนาะอ่าคักหลายคันซีร้อยเด้อลูกค้าเด้อคันซีคันซีงามหลายคันซีบ่แป้วบ่แมงเนาะคันซีเนาะสภาพนางฟ้างามๆป้ายสะหวันนะเขตเด้อลูกค้าเด้ออ่ามาเบิ่งโดยรวมกันก่อนเนาะสภาพช่วงล่างแน่นหายห่วงเลยช่วงล่างหนาแน่นเลยสภาพงามๆรถลูกค้าหายากเลยสภาพนี้เป็นจักรเทอร์โบเด้อลูกค้าเด้อเป็นจักรเทอร์โบเนาะอ่ะระบบจักรก็ประมาณนี้บ่รั่วบ่ซึมลูกค้าแห้งของเลยคักกะลีจักรฮะแห้งค่ะของเลยรถปีสองพันลูกค้ารถตู้คันนี้ปีสองพันเด้อจักรงามเซ็นเซอร์ยังดังอยู่เซ็นเซอร์ประตูประตูยังโอเคเบิดเนาะลูกค้าอืมอืมเสียงยังดังติดติดตัดตัดอยู่เนาะเก้าที่นั่งเป็นเบาะพรมลูกค้าเป็นเบาะพรมจากเกาหลีเลยเด้อลูกค้าเด้ออ่าเพดานงามเพดานเดิมๆจากเกาหลีเลยลูกค้าเป็นเบาะพรมระบบแอร์ระบบเครื่องเสียงยังใช้ได้ปกติลูกค้างามๆเลยรถเขาอยู่สะหวันนะเขตเนี่ยลูกค้าอ่าเปิดเบิ่งนี่ประมาณนี้แหละลูกค้าด้านหน้าด้านหลังก็ประมาณนี้แหละโอ้รถยังงามหลายใครได้ไปบ่ผิดหวังแน่นอนเหมาะสำหรับครอบครัวเด้อลูกค้าเด้อครอบครัวเนาะราคาสบายกระเป๋าอืมรถครอบครัวเหมาะสำหรับครอบครัวอ่าที่กำลังจะสอกซื้อรถไปตลาดตะลีเนาะขี่ไปต่างของต่างแขวงก็ได้รถยังใหม่ยังงามเลยลูกค้ายังเอี่ยมเลยรถคันนี้หาใส่บ่ได้อีกแล้วยังสวยๆงามๆเลยสนใจทักได้เด้อลูกค้าเด้อรถเขาอยู่สะหวันนะเขตเนาะลูกค้าเนาะอยู่สะหวันนะเขตเลยนี่สนใจทักได้เลยตามเบอร์โทรเด้อลูกค้าเด้ออ่าขอบใจหลายๆที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามเนาะช่วยกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องได้รับรู้เนาะบางทีเพิ่นกำลังซอกซื้อรถตู้แต่ว่าบ่ฮู้บ่อนซื้อก็ติดต่อเราได้ตามเบอร์โทรเลยเนาะลูกค้าเนาะอ่าขอขอบใจ